สวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาสิพาไปมีเป็นรายวันมีเป็นอาทิตย์มีไปเองอ่าลงมาผู้ไรขายของซ้ำขายอีหยังร้านอาหารไทยเนาะเขาเปิดนี่อันนี้มันใช่พริกกะเหรี่ยงไหมเออสวัสดีจ้ามื้อนี้เฮาสิพาไปเลาะในเมืองอาบูดาบีเนาะจ้ะเนาะไปหาซื้อผักไทยเนาะก็จะเป็นพวกอันร้านแขกเนาะจ้ะเนาะแต่ก่อนเป็นร้านไทยเนาะ อันนี้เฮาก็มาถาพี่อ้อยเนาะจ้ะแกสิมาหับเนาะมื้อนี้เฮาไปกับพี่อ้อยคือเก่าจ้ะ บรรยากาศข้างนอกเนาะจ้ะ ยามมื้อเช้าเนาะสิบโมงจ้ะ อากาศเย็นๆระหว่างท่าพี่อ้อยเนาะเฮาก็สิถ่ายเอาตึกเอาอันนี้มาให้เบิ่งเนาะจ้ะ แถวนี้ก็มีแต่ตึกแหละจ้ะต้นไม้ก็น้อยเดียวเนาะ ต้นไม้บ่มีเนาะเขาเจ้าปลูกเอาแพงปานหยังได้ต้นไม้เนี่ย หดน้ำอยู่ว่าซั่นเพราะมันมีแต่ดินทรายเนาะมันบ่มีดินเหนียวแบบบ้านเฮาน่ะมันมีแต่ทรายเด้ทรายมันบ่อมน้ำเด้ หดจะได้น้ำน้ำมันก็ไหลหนีคือเก่าจ้ะ มันบ่คือดินเหนียวบ้านเฮาเนาะ อันนั้นก็สิเป็นสะพานเนาะจ้ะเป็นสะพานข้ามไปอันอีกตึกนึงเนาะไป โรงพยาบาลก็อยู่ใกล้ๆข้ามทางไปก็ฮอดแล้วจ้ะมีแต่ย่างไปบ่เคยขี่รถไปจ้ะ สำบายดี จักรยานที่เฮาเห็นน่ะก็ เซาเด้นะจ้ะหยอดเหรียญเอาจ้ะใครอยากขี่ก็ไปหยอดเหรียญเอาจ้ะ มาเบิ่งจักรยานจ้ะ มัน อันนี้มันให้เซาเนาะจ้ะ นี่เด้พี่น้องราคามันจ้ะ เศร้าแฮมนี่ก็สองร้อยบาทเนาะจ้ะ ห้าสิบแฮมนี่ก็ห้าร้อยบาทเนาะจ้ะเจ็ดสิบห้านี่ก็เจ็ดร้อยห้าสิบบาทเนาะจ้ะเนาะสี่ร้อยยี่สิบแฮมนี่ก็สิประมาณสี่พัน สองร้อยบาทเนาะจ้ะเนาะเป็นเงินไทยเนาะ มีเป็นรายวันมีเป็นอาทิตย์มีเป็นเดือนเนาะจ้ะเนาะมีเป็นปีเนาะจ้ะเนาะต่างกันไปต่างราคาไปเนาะจ้ะ ต้องย่างขามทางไปหาพี่อ้อยเนาะจ้ะ มามองมาบอนมองแล้วออกจากบ้านแล้วสำบายดีตอนแรกไปถ่ายอยู่ไหนเนาะ วันนี้เขาก็มายืนอยู่หน้าตึกเขาอีกเนาะ พอมาถ่ายพี่อ้อยฟังนี่ได้อบัดเนี่ยแล้วบอกออกมาจะเถื่อกระยางไทย วิดีโอลงมาเลยเนาะ เดี๋ยวแล้วหอยเราก็ออกมาทางนี้ ตอนนี้ก็ขึ้นรถแล้วกับสาวออยคนสวยเนี่ย คนเก่าคนเดิม ไม่มีเพื่อนใหม่มาสักทีเนาะ มีอยู่
ไม่มีใครคบ
เออไม่มีใครคบมีแต่สองคนนี่แหละ ออกไปแล้ว เขาก็เดินทางเขาในเมืองกันเนาะจ้ะก็บ่ไกลดอกจ้ะประมาณ สองสามกิโลนี่ก็ฮอดแล้วจ้ะ ก็เข้ามาเรียบร้อยเนาะมาจอดรถแล้วเนาะ แต่พี่ออยเราไปหาตู้จอดยอดเหรียญเนาะจ่ายค่าจอดรถเนาะ ฮอดแล้วจ้าร้านบัคคาร่าจ้าที่มันขายของไทยพวกซอสพวกผักไทยเนาะจ้ะเนาะ
เนาะเขาก็เลยมีของขายอยู่ในร้านนี้เนาะ ผู้ไรขายของซ้ำขายอีหยังมันสิใส่บักซื้อบัคคาร่าเบิดเนาะจ้ะ ขนาดของคนไทยเปิดก็ยังใส่ซื้อบัคคาร่าเนาะ ย่างมาถามาเบิ่งเนาะ อันนี้ก็คือร้านอาหารไทยเนาะจ้ะ เป็นสีมืดๆเนี่ยเนาะจ้ะ ร้านอาหารไทยเนาะจ้ะ ก็จะยังไม่ทันได้เปิดเพราะว่ามันเป็น dinner restaurant ว่าซะ กินย่ำแดงจ้ะ ร้านอาหารไทยเนาะเขาเปิดย่ำมือแรงคิดว่า ตึกเขียวๆนี่แล้วเนาะจ้ะตอนเฮามาใหม่ๆเนาะเฮามาหา เพราะว่าคนไทยเปิดได้แต่ก่อนบัดเดี๋ยวนี้มันเป็นแขกเนาะ ของขาย มาดูสิมีผักอะไรอ่ะ
โอ้ผักชีสวย
ผักหอมเปรย์บ่ มีไหมชะอมอ่ะ ชะอมสวยชะอมสวยไหมมันก็มันเพิ่งมาเมื่อวานนี้เองนั่นน่ะ
ก็สวยดีนะ โอ้ หนาม
อะไร น้ำทิ่มบ่ มะเขือ แพ็คกี่บาทนะพี่ออย มะเขือน่ะ
แปดห้าสิบ ยี่สิบหกบาท
อันนี้เป็น
ผัก อันนี้
อันนี้เป็นขึ้นช่ายเนาะบ้านดาเรียกตั้งโอเด้เนี่ย
ก็ตั้งโอ
เหรอเออก็เรียกเหมือนกันเดี๋ยว เรียกเหมือนกัน
เข่งค่ะ
อันนี้จะเป็น โหระพาเนาะ
ก่อนมาฉันเด็ดมาจากบ้านกิ่งหนึ่ง
ผักโหระพา เหรอ
ที่แม่
อันนี้ใบมะกรูด อันนี้มีแค่นี้ละผักร้านนี้อันนี้ก็หัวกระชายเนาะพริกไทยดำ
โสม
เอออันนี้พริกด้วยนะ
รู้ว่าโสม
อันนี้อันนี้มันใช่พริกกะเหรี่ยงไหมเออ ไม่ใช่อ่ะแต่มันไม่ค่อยสดอ่ะตะไคร้ มีตะไคร้ด้วย เออ เขามาซอยนี่เนาะก็จะเป็นพวกทรงพวกซอสเนาะ
เหี่ยว
ในแห้วนะ อ๋อแห้ว
ย่านาง
เออเดี๋ยวเอาไป เอาลองเอากระป๋องเนี่ย เอาไปไว้กระป๋องหนึ่ง
แกงกะหรี่
บักมี่ บักมี่นี่เอาไปต้มนี่ก็ซุปเลยเนี่ย
เขาก็จะเอาไว้ส่ำนี้ก่อนเนาะจ้ะเนาะฝากตอนต่อไปนี้เด้อจ้า สวัสดีจ้า สบายดี